อยากจะถามอะไรคุณหน่อยมันคงไม่มากมายยิ้มของคุณขายยังไงอยากได้มองทุกๆวัน
ให้กูยกขา เฮ้เฮ้ยไปไหนกันน่ะ
ทำการบ้าน
กันบ้านอะไรวะ
คณิตศาสตร์ไง
ที่อาจารย์เขาสั่งไว้วันจันทร์น่ะไม่รู้เรื่องไงไปแล้วนะ
ยังไม่ได้ทำเลยอ่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เฮ้ยไปด้วยดิ
จาดีดาดีดาวจาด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 าว จาดีดาดีดาวจาดีดาดาว
เฮ้ยไปทำกันตรงไหนอ่ะ
ตรงนู้นดีกว่า
หน้าห้องพละเนี่ยนะ
อือฮึ
มันว่างอยู่อ่ะ
มาสิ มาดิ
อ้าวโอ๊ตทำอะไรอ่ะ
ทำกันบ้านคณิตศาสตร์อยู่
อ้าวพวกองุ่นอ่ะ
ไม่รู้ดิเข้าห้องน้ำอยู่มั้ง
การบ้านบทไหนวะ
กราฟสมการเชิงเส้น
อุ้ยทำเป็นเหรอ
ไม่รู้ดิ ไม่เป็นหรอก
อ้าวมึงทำได้ไงอ่ะ
ก็มั่วเอานี่แหละ
เอ้ยตามองุ่นให้
เออ
งุน
ฮะ
โอ๊ตให้มาตามมาสอนการบ้านคณิตศาสตร์
เรื่องอะไรอ่ะ
เรื่องกราฟสมการเชิงเส้นสอนยังไม่เป็นว่ะ
อ้าวเฮ้ยไปดิ
ปะ ที่ห้องสอบได้เลยนะคะสำหรับมปลาย
อ้าวเมย์อ้นไปไหนอ่ะ
โอ้ยแมวหนังสือ
ที่ไหนหรอ
ห้องคณิต
อ๋อ ไหนโอให้สอนเรื่องอะไร
เรื่องนี้แหละ
ทำไม่ได้หรอ
ทำไม่ได้
อ้าวอาจารย์เขาสั่งไปตั้งนานแล้วทำไมไม่ทำอ่ะ
ทำไม่เป็น
มาเดี๋ยวเราสอน กราฟแสดงความสัมพันธ์ระหว่างปริมาณที่มีความสัมพันธ์เชิงเส้น ความสัมพันธ์ระหว่างปริมาณสองชุดโดยใช้กราฟบนระนาบในระบบพิกัดฉากมาแล้ว กราฟที่นักเรียนเคยรู้จักมีทั้งกราฟที่เป็นเส้นตรงและไม่เป็นเส้นตรง ในหัวข้อนี้นักเรียนจะได้ศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับกราฟที่มีลักษณะเป็นเส้นตรง ส่วนหนึ่งของเส้นตรง หรือเป็นจุดที่เรียงอยู่ในแนวเส้นตรงเดียวกัน ให้นักเรียนพิจารณาสถานการณ์ต่อไปนี้ หนึ่ง ตัวและแต้วต้องการหารายได้พิเศษช่วงปิดเทอม จึงได้จึงไปรับซื้อมาช่วยกันขาย วันหนึ่งทั้งตัวและแต้วต่างก็ขายเสื้อได้จำนวนหนึ่ง แต่รวมกันแล้วเป็นจำนวนเสื้อทั้งหมดเก้าตัว จึงเขียนกราฟแสดงความสัมพันธ์ระหว่างจำนวนเสื้อที่เป็นไปได้ซึ่งตัวและแต้วขายได้ ถ้าให้ x แทนจำนวนเสื้อที่ตัวขายได้เป็นตัว y แทนจำนวนเสื้อที่แต้วขายได้เป็นตัว จำนวนเสื้อที่แต่ละคนขายได้จะต้องเป็นจำนวนนับที่รวมกันเป็นเก้าดังตาราง เนี่ยตารางเนี้ย จากตารางเขียนคู่อันดับ x และ y แสดงความสัมพันธ์ระหว่างจำนวนเสื้อที่ตัวและแต้วแต่ละคนขายได้ ดังนี้
เปิดตัวอย่าง
เนี่ยเนี่ยตัวอย่าง เนี่ยทำอย่างเงี้ยทำเป็นไหม
เป็น
แล้วก็อันไหนอีกอะ
เนี่ยองุ่นข้อเนี้ยเราทำไม่เป็นอ่ะ
ข้อนี้เหรอ รถยนต์คันที่หนึ่งออกเดินทางเวลาแปดนาฬิกาด้วยอัตราเร็วสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นเวลาสองชั่วโมงแล้วหยุดพักหนึ่งชั่วโมงจากนั้นจึงออกเดินทางต่อด้วยอัตราเร็วห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงรถยนต์คันที่สอง เริ่มออกเดินทางตามไปใน เส้นทางเดียวกันหลังจากคันที่หนึ่งแล่นไปแล้วสองชั่วโมงด้วยอัตราเร็วหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงจงเขียนกราฟแสดงความสัมพันธ์ระหว่างเวลากับระยะทางที่รถยนต์แต่ละคันแล่นได้ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึงสิบสี่นาฬิกาโดยใช้แกนคู่เดียวกันและใช้กราฟที่ได้คำตอบ และคำถามต่อไปนี้ หนึ่ง ในขณะที่รถยนต์คันที่สองเริ่มออกเดินทางรถยนต์คันที่หนึ่งแล่นนำหน้าเป็นระยะเวลาเท่าใด สอง รถรถยนต์ทั้งสองคันแล่นทันกันเมื่อเวลาใด สาม หลังจากรถยนต์ทั้งสองคันแล่นทันกันแล้วรถยนต์คันใดจะแล่นนำหน้า สี่ จากกราฟถ้ารถยนต์ทั้งสองคันยังแล่นตัวต่อไปด้วยอัตราเร็วเดิมจนถึงเวลา สิบสี่นาฬิกา รถยนต์ทั้งสองคันจะอยู่ห่างกันปริมาณเท่าใด วิธีทำเนี่ยให้ x แทนเวลาเป็นนาฬิกาแล้วให้ y แทนระยะทางที่รถยนต์แล่นได้เป็นกิโลเมตร เขียนแสดงเวลาและระยะทางที่รถยนต์แต่ละคันแล่นได้ดังตารางต่อไปนี้เนี่ยก็ทำตามตารางเนี่ย และอันนี้ก็คือให้เขียนกราฟ
เฮ้ยองุ่นเสร็จยังวะ
ยังเลยทำไมหรอรีบไง
เฮ้ยกูไม่ไหวแล้วว่ะ
ทำไมอ่ะ
กูอยากเข้าห้องน้ำ ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไปก่อนเลยก็ได้
เหี้ยแบตก็จะหมด เฮ้ยทำด้วยดิ
เฮ้ยมาดิช่วยช่วยกันทำจะได้เสร็จไวๆพรุ่งนี้ก็ส่งแล้ว
ข้อไหนอ่ะ
เนี่ยหน้าเนี้ยหน้าเจ็ดสิบสามเนี่ยยังไม่ได้ทำกันเลยสอนโอ๊ตโอ๊ตก็ไม่รู้เรื่องเลย
โอ้ยได้ทำส่งทันไหมเนี่ยพวกเนี้ย
เอ้ยทำกันไปก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยไปฟังอาจารย์เขาเฉลยอีกที
เออ ก็ดี โรงเรียนก็จะใกล้จะปล่อยแล้วอ่ะ กลับบ้านกันเถอะ
เออกลับบ้านกันเถอะ
ไปเก็บของ
เก็บของปะ
เออเราโรงเรียนปล่อยแล้ว
ปะปะ
เฮ้ยเราขอถือกระเป๋า
โอเค
อ้าวอ้นแล้วกลับบ้านยังไงเนี่ย
เดินว่ะ
แล้วโอ๊ตล่ะ
มอเตอร์ไซค์เอารถมา
มากับใครอ่ะ
มาสามคน
มากับใครบ้าง
เยอะแยะเลย
เหรอ กลับด้วยคนดิไม่มีรถอะ
รถเต็มเลย รถเต็มไง
เพื่อนฝูงจำ
เอองั้นก็ไม่เป็นไรหรอก
เฮ้ยทำไมมันเงียบงี้วะ
เอ้า ก็เราออกมาช้าไงนักเรียนเขากลับบ้านกันหมดแล้วเฮ้ยเราต้องเรียนนี่เราลืมอะไรหรือเปล่า
ลืมอะไรวะ
เมย์ใหญ่อะ
เออ ลืม เอาไง เอาไงเนี่ย
กลับบ้านก่อนดีกว่า
รีบเหรอ
งั้นกลับบ้านดีกว่าเร็วๆเออบ๊ายบายบ๊ายบายกลับบ้านดีๆกันนะทุกคน
เออเรากลับก่อนนะ
อยากจะถามอะไรคุณหน่อยมันคงไม่มากมายยิ้มของคุณขายยังไงอยากได้มองทุกๆวันห้องเล็กๆที่มันว่างเปล่ารอเพียงคุณเท่านั้นถ้ามีคุณอยู่ด้วยกันก็คงดี อยากได้คุณเป็นเจ้าสาวรบกวนคุณคิดสักนิดหนึ่งนะจะได้ไหม ได้ใช้ชีวิตร่วมกันสักที อยากได้คุณเป็นเจ้าสาวแล้วผมก็เหมือนได้เป็นผู้ชายที่โชคดี ที่ได้มีคุณมาอยู่เคียงข้างกัน คุณอยู่ไหนผมคอยเป็นห่วงอยากไปช่วย take care ขอเป็นคนช่วยดูแลหมดสี่ห้องของหัวใจตื่นตอนเช้าก็ good morning ก่อนนอนก็ good night อยากให้คุณอบอุ่นใจทุกๆวัน จาดีดาดีดาวจาดาดาดาว จาดีดาดีดาวจาดีดาดาว อยากจะถามอะไรคุณหน่อยมันคงไม่มากมายยิ้มของคุณขายยังไงอยากได้มองทุกๆวันห้องเล็กๆที่มันว่างเปล่ารอเพียงคุณเท่านั้นถ้ามีคุณอยู่ด้วยกันก็คงดี อยากได้คุณเป็นเจ้าสาวรบกวนคุณคิดสักนิดหนึ่งนะจะได้ไหม ได้ใช้ชีวิตร่วมกันสักที อยากได้คุณเป็นเจ้าสาวแล้วผมก็เหมือนได้เป็นผู้ชายที่โชคดี ที่ได้มีคุณมาอยู่เคียงข้างกัน คุณอยู่ไหนผมคอยเป็นห่วงอยากไปช่วย take care ขอเป็นคนช่วยดูแลหมดสี่ห้องของหัวใจตื่นตอนเช้าก็ good morning ก่อนนอนก็ good night อยากให้คุณอบอุ่นใจทุกๆวัน จะได้ไหมโปรดเข้าใจ ผมรักคุณ